ฮะ 안녕하세요 อ่า나는คือมาเทนะเผาคุต่างต่างจังหวัดของเกาหลี
อ๋อไม่ใช่ในเมือง
ไม่ใช่ในเมือง
อ๋อเออ
แล้ววันนี้ตามเซ็นมาด้วยหลายคนคิดถึงมากเลย
มาทำไมไม่รู้เพราะว่าแม่งบอกให้กูมา
เอ้ยนี่สวัสดีครับทุกคนวันนี้คอนเทนต์อะไรรู้ไหมนี่เลยทุกคน นี่ขนมเกาหลีมีอะไรกินบ้างดูคุณดูความเยอะของมันฮะตัวนี้ผมต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็นกระเป๋าที่ผมเอาเดินทางมาด้วยนะเป็นใส่ขึ้นเครื่องมานะที่สำคัญเนี่ยล้อดีมากเนี่ยล้อผมใช้งานไปแล้วแต่ว่าคือล้อมันจะแบบไม่มีเสียงอ่ะด้านบนครับผมก็ล็อกได้นะนี่ดูนี่ล็อกได้ตั้งรหัสได้นี่
เย
เอ้
โคตรสายลับ
ตรงนี้ฮะนี่เป็นก็นี่ปุ๊บตรงนี้ใส่
อะไร
power bank ได้นะ
เย
นี้่
ใส่ให้ดูหน่อยดิ
ไม่มีอะเดไม่ได้เอามา
เอา <laughs> อะไรวะ
<laughs> ตรงนี้เป็นยี่ห้อมา เอส เค Back นี่ด้านหน้าก็จะเป็นพวกแบบใส่พวกโน้ตบุ๊กนะครับผมเนี่ยแต่ผมก็ใส่ iPad มาเนี่ยฮะ
ใส่โน้ตบุ๊กได้ด้วยเหรอ
รุ่น Functional นะก็เอาไว้แบบเดินทางสั้นๆแบบสามวันสองวันอะไรเงี้ยแต่เนี่ยผมมาเจ็ดวัน
อ๋อ
<laughs> ผมยังเอาอันนี้มาเลยมาดูฟังก์ชันด้านในกันบ้างนะเนี่ยตรงนี้มันเป็นแบบว่าเป็นจุดที่ไว้ใส่แบบพวกแบบของมีความเปียกหน่อยอ่ะพวกแบบความเปียกอ่ะเออ
<laughs> พวกของเย็นนะ
น้ำแข็งที่ใส่ได้
อ๋อโอ้ยดีเนาะพกน้ำแข็งมาได้ด้วย
อ่า แล้วตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นอีกรูหนึ่งนะทุกคน นี่เปิดเข้าไปนี่โอ้โห
โอ้โหช่องเยอะเหลือเกินนะนั่งไหนวะ
วันนี้กระเป๋า functional ก็หาซื้อได้ที่ตรงนู้นฮะ My Escape Bag ครับผม
อ๋อตรงนู้นเลยอ่ะ
ได้
โอ้โห
ติดตามไปดูได้ตรงนี้รุ่น functional นะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันมีกระเป๋าหลายรูปแบบเลยอย่างเช่นกระเป๋าใบเล็กผมก็มีนะจาก My Escape Bag นะฮะก็หาซื้อได้นะครับถ้าครั้งหน้าผมไปไหนอีกอะผมจะซื้อ
อื ม ว้าว
นะครับจากแบรนด์นี้แหละเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันมั่นคงดีแล้วก็เป็นกระเป๋าเดินทางที่แข็งแรงทนทานใช้แล้ววันนี้ผมใช้แบบสมบุกสมบันเลยเจ็ดวันเนี่ยโอ้โหเอาอยู่ล้อเลอะอะไรเนี่ยโอ้โหแข็งแรง
โอ้ย
นี่ไง
เอาเลยเหรอ
เอาเลยนี่อะไรก็ไม่รู้อะทุกคนหาซื้อได้ที่ช็อปเกาหลี
เออไอสัส
อะไรวะทุกคนเฮ้ย
ป๊อปคอร์นเหรอ
ให้มาทำไมเนี่ยอะไรก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้มาอะไรเนี่ย
กันฝนมา
เอาหลอดยัดเข้าไปตรงนี้
เอาไปว่ายน้ำเนี่ยเลยเนี่ยไม่จม
เป็นแหวนนะถ้าใครแบบว่ารักแฟนมากๆก็เอาอันนี้ไปให้นะ
อ๋อเออดีเนาะเท่อะ
นี่อ่ะอันนี้แล้วมันก็จะมีเป็นขนมแหวนอยู่ในนี้นะแล้วแกะออกมาดูเลยโอ้โหเหมือนที่ไทยเลยเอ้ยแต่ว่ามัน
เออ อุ้ย
สวยงามกว่านะ
เหรอ
ดูมุมมันดิดูมุมมันดิเห็นนะ
มึงจำที่ไทยได้ด้วยเหรอวะ
เค็มๆว่ะ
อืมเค็มเหรอ
อืม
อืม
ไม่หรอ
ดูคนละนิ้วไอ้
อ๋อคนละนิ้วดูด
เออคนละนิ้วไอ้ตูด
<laughs> รสชาติออกหวานๆแล้วมีแอบแอบกลิ่นโคล่าหน่อยทุกคน
ขอลองหน่อยก็ไม่กล้า
<laughs>
จริง
อ่ะไปต่อเลยเพื่อนๆอันเนี้ยราคาผมบอกให้นะมันก็แบบ
ฮะ
สามพัน ห้าพัน วอนนะถือว่าแพงนะ
โชว์กล้องด้วยดิอ่า
วิ What is this อันนี้มาริโอก็เนี่ยมาริโอไง แล้วนี่ได้เจ้าหญิงอะไรล่ะเจ้าหญิงอะไร
เจ้าหญิงพีช
รู้ได้ไงพูดจริงปะเนี่ย
จริง
นะแล้วก็มีลูกอมอย่างนี้มาให้นะในกล่องนะ
โอ้อะไรวะทำอะไรอยู่อะ
เอามาตั้งไว้อย่างเงี้ยคือมันเอาไว้ตั้งอ่ะมันของ Nintendo ด้วยนะนี่ได้มาหนึ่งอันนะฮะเรียบร้อยครับผมเสียตังค์ไปแล้วฮะแต่ลูกอมจะลองกินดิอ่ะเดี๋ยว
เย่ เอาวะ อ่ะอ่ะ
มีของกินแล้วเซน
เอาสีเขียว
สีเขียวไม่มีมึงเห็นไหมเนี่ย
<laughs> อะไรวะไอ้เหี้ยกาก
<laughs>
<laughs> เฮ้ยโอ้โหโต๊ะสะอาดปะวะ
ไอ้เกาหลีเขาวางช้อนได้ที่เราอ่ะ
เออนะคงสะอาดเนาะเอามาถูก็คงกินไม่อยู่นะ
อืมใช่เอาไปล้างห้องน้ำไหม
<laughs> ลองมาละ
อืม
กูก็นึกว่าแบบจะรสส้ม
แล้วนี่รสอะไร
ไม่รู้
<laughs>
<laughs> รสอะไรวะแปลกเหมือนกันก็แบบเหมือนแบบกินเจลลี่บีนอะไรนั่นแหละแต่รสอะไรไม่รู้อ่ะ
อ่ะโอเค งั้นผมให้แปดด้วยนี่อย่าเสียเวลาและนาทีคุณทองคุณค่า
เน่นี่มัน
อันนี้ก็แพงนะประมาณแบบพันห้าร้อยวอนสองพันวอน
น้ำมันมันบุบอย่างนั้นนะ
เหมือนอะ
อะไรวะในสำลีอ่ะ
ฉีกเออสำลีฉีกไปเลยเนี่ยอ่ะ เอ๊บ
อืมเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
อืมไม่อร่อย
ไม่เกาหลีอร่อยเอาไอ้เหี้ย
รสเมลอน
อืม นี่อะไรเนี่ย
อะไรก็ไม่รู้เขาเรียกว่าพิงมังโงะนะแล้วเขาบอกว่าต้องใช้คนแปดบวกนะใช้คนแปดคนในการเปิด
โอ้โห
อุ้ยพวงกุญแจน่ารัก
อันนี้ไง My Melody
ใช่เหรอ
ไม่รู้
<laughs> ไหนดูสิอุ้ยน่ารักอยู่นะเขาทำเล่นแบบเล่นใหญ่มากนะไอนี่เขาไว้ติดคล็อกไงตัวเนี้ย
อ๋อ
เออเขาแถมมาหลายอย่างเลยตัวนี้ก็เป็นพวกพวงกุญแจอันนี้ก็ติดคล็อกได้
โอ้นี่มันเป็นเมืองแห่งแฟชั่นนะ
เออ เออใช่
ซื้อหนมอะไรก็ใช้งานได้
ไปต่อไหมอันนี้แพงนะสองสามพันวอนนะ
อะไรอ่ะ สองสามพันเลยอ่ะ
เอออะไรเนี่ยเขียวๆน่ะไม่ใช่แอปเปิลแน่นอนนะครับผม
อืม
นี่ไง
โอ
เรามาดูก่อนว่าจะได้อะไรบ้างนะในนี้นะเขาบอกว่ามันหมุนได้ทุกที่เลยนะแม้ว่าจะไม่ต้องมีล้อก็หมุนได้นะ
้ โอ้ ย
นี่
อ๋อ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้
เอ็ดมารถแรง โอ
โอ้
้
เฮ้ยแอมไปเลยนะ
อ่ะพอแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่จบ
<laughs> แต่ว่าที่เกาหลีเนี่ยมันชอบมีแต่ชินจังเยอะมากเลยนะนี่
ทำไมอ่ะ
นี่ โอ๊ยขนม
อุ้ย
เฮ้ยไม่มีของเล่นเลยอ่ะเพื่อนเฮ้ยมันเอ้ยเดี๋ยวนะนี่เห็นป่ะวิธีทำแล้วก็แปะลงไปแล้วจะกลายเป็นที่อ๋อเป็นสติกเกอร์ได้อย่างงี้
แทททูเหรอ จริงเหรอล้ำจัง
เออ ต้องมีน้ำต้องมีน้ำปะ
เดี๋ยวเบียร์
น้ำลายได้ปะ
เย้
อ๋อแล้วอะไรอย่างงี้
โอ
อุ้ยอ๋อเป็นอย่างนี้เลยไม่ต้องแบบแทบจะไม่ต้องใช้น้ำลายทุกคน
้ ย อ๋อ
เออเฮ้ยมันดีน่ารักมากเลยอันเนี้ย
เออว่ะนี่
นะเอารูปไหนเอารูปไหน
ที่
เนี่ยมันเหลือเหลือครึ่งหน้าชินจังแค่นี้เนี่ย
เอาครึ่งหน้านะครึ่งหน้ามา
อ่าครึ่งหน้า
เย่ เย่แทงทำลายอ่ะ
ไม่ต้องใช้หรอกอันนี้มันไม่ต้องใช้น้ำลายเลย
ไหนเอาออกมาดิ เย้นี่มันพี่น้องนี่หว่า
เย้ อะไรช็อกโกบีเนี่ยของจริง
นี่อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยมันเศษเนื้อใครวะ โอ้ย
อืมเออเฮ้ยอร่อยนะ อร่อยนะเต็มสิบเลยอะเนี่ย
เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะโคอาล่ามา
เออเหมือนโคล่ามาร์ต่อไปด้วยชินจังเลยนี่
จังแล้วเหรอ
สแตมแคนดี้ เฮ้ย
เออ
ดูข้างใน
โอ้อะไรวะ สแตมป์เหรอ
อ่ะ อ่ะลองดูมันกินได้ด้วยปั๊มได้ด้วยเหรอ หวานหวานเปรี้ยวๆ กินได้จริงป่ะวะ อุ้ย
นี่ไง โอ้โห เป็นของกินที่สกปรกสัส ขนมซกโมะ
เฮ้ยอันนี้มันเป็นของเล่นแถมมาแน่เลย นี่ได้หลายตัวนะน่าจะเป็นตุ๊กตาลุมลุกนะทุกคนนี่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 
อืม
โอ้นี่เป็นแนะนำตัวนะก็จะจะได้อะไรบ้างนะตรงนี้เป็นอะไรนะ อ๋อก็ติ๊กถูกนะเป็นการบ้านว่าเออตัวนี้ได้แล้วหรืออะไรเงี้ย โอ้ได้หมีมาว่ะ เนี่ย
อืม เย้โอ้โห
เยลลี่ที่แถมมามันอร่อยดี
จริงเหรอ
อืมเคี้ยวมันนะ
อืม
ต่ออะไรไหม
ไม่หวานเลย
เซเลมูนใช้นรงทันแกเองไอ้หน้าเป็ดตัวเนี้ยตอนแรกนึกว่าอะไรรู้ไหม
อะไร
กันชื้น
สะสม
นี่ได้ใครอ่ะสมพร
สมพรเออ
อาชิมขนมมาจริงๆตัวเนี้ยมันเป็นเวเฟอร์นะมันไม่ได้เออเนี่ยมันเป็นของแบบแถมนะทุกคน
อ๋อเวเฟอร์โอ้ยเยอะอยู่นะ
ชิมชิม
อ่าชิมชิมชิม เยี่ยชินจัง
เฮ้ย งงปะ รสชานมอร่อย
ชานมไข่มุกเลย
เออทำขนมเลย คือเต็มสิบกูอยากให้สิบห้ามากเลยรสชาติมันอร่อยเหี้ยอร่อยจริงนะมาดูตรงนี้ต่อฮะนี่ฮะนี่คืออะไรครับเป็นเยลลี่แมวนะแล้วเขาบอกว่าให้เอาหลอดมาทำการแบบ ยืดยืดมันจะกลายเป็นเส้นๆเหรอ
อืม อืม โอ้ กินได้จริงเหรอ
ไม่ได้ไอ้เหี้ย อ่าเป่าได้แหละ มันต้องเป็นเย็นๆน่ะแต่ผมว่าใช้ได้แหละเป่าได้เอาจริงอ่ะอะไรไม่รู้ว่าอันนี้เป็นแบบว่าน่าจะเป็นมัชเมลโล่รสสตรอเบอรี่นะ
อู้น่ากิน
เฮ้ยเยลลี่
ไหน
นี่
อู
แต่เยลลี่เขาทำดีนะแบบว่ามีแบบเป็นลายโคนด้วยนะเฮ้ยแอนนาไม่ได้ลองนี้แอนนามึงลองนี้
้ รูปไอติม นี่เหรอ
อร่อยเหรอ
เฮ้ยถ่ายสาวจะลงช่องกูหน่อยเดี๋ยววะ
อร่อยไหม
อร่อยจริง
เออของจริงนะเนี่ยอร่อยจริง
อร่อยปะเซนเต็มสิบเท่าไหร่
อันนี้เหรอให้ เจ็ดแล้วกัน
<laughs>
<laughs> อร่อยจริงพ่อ
มีอะไรวะซื้อมาเยอะมากเลย
เดี๋ยวซ่าอีกแล้ว
เอลซ่าอีกแล้ว เดี๋ยวเรามาแกะไข่เอลซ่านะครับผม
แกะ
Let it go
อะไรวะนั่น อุ้ยแอนนาลี
แอนนาลีเฮ้ยเฮ้ยนี่
เฮ้ยน่ารัก
แอนนานะ
แล้วมันกินยังไง
แต่มันมีขนมอยู่ด้วยครับพี่น้อง
โอ้ยอ่ะวิต้ามินซี
มินซีอะเพิ่มวิตามินบีหน่อยไหมเอา โอ้โหแข็ง เปรี้ยว ยานี่หว่า
<laughs> ก็วิตามินไง
อ๋อเออมันเลยไม่ค่อยอร่อยอ่ะ
นี่อะไร
อุ้ย
อุ้ยนี่น่ากินอ่ะ
อุ้ย
แกะ coconut milk อุ้ย
ไหนดูดิ โอ้โหเฮียไข่ไดโนเสาร์
โอ้นี่มันนี่นี่หว่า ดีนะไม่หวานมาก
คุกกี้แอนด์ครีม
อืม เต็มสิบให้สิบ อันนี้เลยเลยกันนี่
แย่อะไรอ่ะ
card collection ของอันนี้ยิบกระบวนการนี้เคยดูไหมเนี่ย นี่ไง ออกมาแล้วครับ ตัวนี้นะพลังโจมตีหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นสาย attack นะฮะ อ่าเอาไป คล้ายๆกับรสชาติของคิทแคทเลย สิบเลย ต่อไหม
เอาดิ
นี่ นี่ไง ตัวนี้ที่ติด clock มาแล้วฮะ เขาบอกว่านี่มันจะมีข้อมือแล้วก็ติดรองเท้า clog ได้เลยนะ เนี่ย อันนี้ได้จิบิตมา อ่ะอันสีชมพูเอาไป เฮ้ย ได้ชินจังแบบตัวน่ารักสุดไอ้จ้า โอ้ย ได้ชินจังแบบตัวน่ารักสุดเลย
ไม่ได้สนใจเลย
ไหนมาแปะหน่อยสิ กูไม่คืน
ได้ เอาไปเลย
เออ
อุ้ยน่ารัก
เชี่ยน่ารักจริง ต่อไหม อะไรอ่ะ จุยซี่ดอก กัมมี่นะ อือหือมันต้องแบบโอ้ชุ่มฉ่ำปอดอะไรขนาดนั้นนะ นี่ด้านล่างนี้เขาใส่เป็นอย่างนี้ไว้ให้นะ แล้วออกมานี่ อือหือปากกาเจลนะครับ
อือหื
อือหือกลิ่นแบบสตรอเบอรี่ออกมาแรงมากนะ
อ กินยังไงอ่ะ
อ๋
เขามีรูมาให้นะ
อ
อ
อื
ืม
อ
นี่เด็กดูนะ
เออว่ะ
เฮ้ยอร่อยว่ะเก็บไหมเต็มสิบป่ะ
เก้าแล้วกัน
เป็นพวกนี่บ้างไหม
อ๋อนี่ดราก้อนบอลอ่ะ
นี่ด้านหลังเขาได้ figure เลยนะ
เฮ้ยกูอยากได้โกคูซูเปอร์ไซย่าบูซุปชื่อนี้ปะวะเฮีย
โอ้ชื่อแม่งโคตรยากเลย ออกมาแล้วครับไม่ได้อะไรเลยฮะได้เป็นซูเปอร์ไซย่าร่างสามฮะ
โอ้ figure พ่อกับพวงกุญแจ figure พ่อกับพวงกุญแจ สัตว์ไม่เอาอะไรอีก
อย่าเย็นๆครับยังมีอีกนี่ฮะ
อ๋อ อะไรอ่ะ
เยลลี่
ลูกโลกเหรอ
ดราก้อนบอลอยู่ที่นี่แล้วครับผม
อ๋อดราก้อนบอล
เออเห็นไหมออกมาแล้วออกมาแล้ว
เออออกมาแล้วเหรอ ออกมาเออถ้าไม่ได้นานเนี่ยอดกินกันแล้วนะ
โอ้ อุ้ยนี่ไง โอ้โห
ต่อไหมเขาเรียกว่าเป็น honey butter flavor ด้วยแต่ว่าเดี๋ยวกินแบบว่าไม่ต้องแช่ปกติมันต้องอาจจะต้องแช่เนาะมันเป็นแบบน้ำแข็งเนาะ
อุ้ย
อืม
แต่กลิ่นน้ำผึ้งแรงมาก
ก็น้ำผึ้งไง
เป็นเยลลี่รสน้ำผึ้งไม่เปรี้ยวด้วยนะฮะ
เยลลี่เหรอ
ไม่ต้องเย็นก็ได้เหรอ
กัดเลย
น้องต้องกัดบ้างกัดแล้วดูด
กันเลยอ่ะ
เออนั่นแหละ
อือ
เป็นไงอร่อยปะเต็มสิบเท่าไหร่เซน
ให้หก
หกอ่ะโอเคตามนั้นนะคุณผู้ชมครับเออ อันนี้แหละนะ
เหมือนนี่เลยกาว
เออว่ะเฮียกาววะ
กาวแท่งไง
อุ้ยกินได้ปะเนี่ยแต่มันอยู่โซนขนมนะ ความรู้สึกมันเย็นๆกว้างๆสว่างๆ อันนี้เลยละกันโพโลโลคายหวานเชียวเจ้าเจ้าเจียวเพียงสองเจียวเจ้าเฟิน
เว้ย
โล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 
กูเคยเห็นแต่กูไม่เคยดู มึงดูด้วยเหรอ
นี่ฮะ ดูดิ
นี่ไหนหน้าอะไรหมีหน้าหมี
ไอหมีมันไอหมีมันตัวใจดีเฮ้ยอร่อยว่ะ
อืมบิสกิต
เพลินเพลิน
เออบิสกิตออกแนวแบบอมหวานเบาๆหกเอง
นึก ให้หก
เอาอันนี้ไหม
อะไร
ปิกาจู
ปีกาชู
อะไรนะปิกระโฉด
มันคือลูกอมฮะ
อืมใครกินต่อ
รสชาติฮอน
ฮอนเลย
ฮอนสีเหลืองมาอีกแล้วครับชินจัง Crayon of ชินจัง
ใช่ปะ
อะไรกันอุ้ยอ๋อเป็นแบบว่า pop candy
อืม
เป็นแบบว่ากินแล้วแบบ
อ๋อป๊อปแป๊ะเหรอ
เอออ๋อมันเป็นแบบนี้นะครับผม เป็นแบบผลึกเกลืออย่างงี้นะฮะซัดไปเลยนะ
อืม แล้วก็ปอแปะ
อุ้ย
อุ้ย
เสียงดังเสียงดัง
เฮ้ยแต่ของเกาหลีแม่งแตกแรงดีว่ะ
ให้ดูกันชัดๆนะ
ชินจังอีกรอบแล้วกันเฮ้ยล้มลุกชินจัง <laughs> เฮ้ยได้มาสโอะคุงเฮ้ยอันนี้ขนมใหม่เฮ้ยรสน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งอีกแล้วเหรอ
อืม ลูฟี่ไหมเอ็กซ์หมัดอัคคีไหม
เออวันพีซมันนี่กำลังมานี่
เออกันนะมันคืออะไรข้างในด้วยหือ
โอ้โห
หู โกมุโกมุ
ไม่ใช่ผลไฟไง
ผลไฟก็นี่ไงไปโฟ
ไฟมุไฟมุ หี
อือผลไม้ปีศาจนี่มันกินยากเนาะ กินก่อนเลย
ปล่อยไฟดิปล่อยไฟ เฮ้ยโอ้โห
เนี่ยชินจังอีกแล้วเนี่ยเป็นช็อกโกแลตชินจังนะ
อีกแล้วเหรอ
ราคาเท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้วเอออ่ะเซ็นเอาหลังมือไปเลย
เข็มแน่เลยไอ้สัส โอมากาเสะ
กูตายแล้วมัน
มัน เว
เฮ้ย้
ย
เร็ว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  แล้วอึกอะ
โอ้ไอสัตว์ เปิดตัวให้กล้องได้ไอ้เหี้ยโอ้โหมันแถบเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวผมลองกินธรรมดาก่อนแล้วกันนะตัวนี้มันเป็นน้ำอ่ะทุกคน
บีบใส่ปากอะ อี
ช็อกกี้ช็อกกี้นะครับไปหาซื้อกินได้ฮะใครมาเกาหลีนะหาซื้อกินหาซื้อกินไม่ยากฮะอันนี้ฮะเป็นตัวนี้ก็แพงอยู่นะเป็นโปเกบอลนะแล้วก็แบบเป็นทรี
เฮ้ยเฮ้ย
ดี เลยนะ โอ้เป็นยางอ่ะ
เป็นลูกบอลเหรอ
เออเหมือนบอลบอลหน่อย โอ้โห
โอ้โหล้างมืออีกไอ้เหี้ย
<laughs> มันแบบดูดน้ำเข้าไปอย่างนี้
อ๋อ
แล้วก็ปิ๊ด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 
เก็บไว้เล่นสงกรานต์เมืองไทยไหม
ใช่เอาเก็บไว้ได้ อันนี้มันเนี่ยมันเป็นขายแบบทั่วไปนะ อันนี้มันเป็นเอ่อครัวซองแบบแบนนะอันสุดท้ายแล้วทุกคน
วัวซองแบบแบน
นี่มันแบน <laughs> ขายกันง่ายๆอย่างเงี้ยทุกคน
โอ้โหกรอบซะด้วย กรอบเหนียว
อร่อย
อืมกัดไปมันกรอบๆแล้วก็เหนียวนุ่มนะ
เออเดี๋ยวนุ่มหวานหวาน
อืมเอาไปเลยแปะ
แปดมีอันไหนเต็มสิบบ้างไหมโอ้โหกว่าจะถ่ายเสร็จเนี่ยฟ้ามืดเพราะของมันเยอะมากเลยข้างใน ฝากไว้ด้วยรุ่นฟังชแนลฮะแล้วก็ติดตามคลิปเกาหลีพวกเราได้เจอใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ ลาไปก่อนบ๊ายบาย